นี่ครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจมาเช่าได้เลยนะครับ ร้านเช่าจักรยานไฟฟ้านะครับ ตามมาดูจักรยาน เอาแบบคนละคัน ใช่
ถ้าไม่เอาไฟฟ้า ไฟฟ้าก็มี
ไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ
หนักไป150 ถึง200 อันใหญ่ ใหญ่ๆขับสบาย ได้ก็เลยแต่ไม่ถูก
อ๋อขนาด150ไฟฟ้า
นี่ขับอันนี้มันก็ แรงแต่ต้องลองขับดู ขับ โดนแล้วบอกว่าเสียหน่อยนะไม่แตกกันหน่อยช่วยกันหน่อย
นี่200ใช่ไหมครับอ๋อ
ละเอียดไม่จักรยาน อันนี้มันเท่าไหร่ครับ
เอาคันนี้ครับ สีส้มครับ200 บาท สีส้ม200 บาท ต้องกำเบรกกดล็อกก่อนใช่ไหมครับ
แล้วขึ้นจะพีกำเบรกครับกดล็อกครับเขาจะขึ้นศูนย์สองตัวดูว่าไปได้เลย
อ๋อ คนมา
ได้ ลองถามก็ได้นะ ถ่ายตรงนี้ก็ได้หน้าไอ้ก็ได้
นั่นแหละเปิดสวิตช์ รถ วันนี้เราจะพามาขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเที่ยวนะครับ ที่ สะพานรักบางขุนเทียนนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเช่า 200 นะครับ ขี่ง่ายครับเพื่อนๆทุกคน Let's go รถจักรยานไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ ครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับ ไม่เคยขับ ไม่เคยขี่มาก่อนนะครับ นี่ครับโอ้โหรถก็ไม่มีเสียงนะครับ นี่ครับเราถึงทางเข้าแล้วนะครับ ทางเข้าสะพานรักบางขุน เรามาชมวิวกันเลยนะครับ นู่นครับข้างหน้าครับ อุโมงค์ต้นไม้อย่างสวยเลยเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ ตอนนี้ก็อากาศเย็น เย็นสบาย เราพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาชมวิวครับ ขับขี่ง่ายครับ ถนนเงียบเลยครับ เข้ามาข้างใน โดยรีวิวด้วยการขับรถไฟฟ้านะครับ ครั้งแรกด้วยครับ ขี่มือเดียวนะครับ อีกมือหนึ่งถ่าย นี่นะครับโอ้โหถนนก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่แคบเท่าไหร่ครับ รถใหญ่รถยนต์ไม่สามารถขี่เข้ามาได้เด้อ โอ้โหเราไม่ต้องปั่นจักรยานให้เมื่อยแล้วครับ เช่ารถไฟฟ้า 200 บาท นี่ครับ เราเช่าจักรยานไฟฟ้า 200 บาทนะครับ แบตก็เหลือก้อนแดงก้อนเดียวนะครับเพื่อนๆไม่รู้ขากลับเราจะได้จูงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเขาน่าจะลืมชาร์จนะครับคันนี้ครับ เราเลือกถูกคันซะด้วยนะครับ
แบตหมด
ไม่รู้แบตจะหมดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ดีมาก บรรยากาศดีครับลมเย็นๆครับ อากาศช่วงเช้าครับ ประมาณ7:30 8 โมงนะครับ ตอนนี้
ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่27
ขาขึ้นสะพานเราต้องบิดคันเร่งให้สุดเลยนะครับ บิดคันเร่งให้สุดเลย ไม่งั้นรถจะ ไม่มีกำลังนี่ครับโอ้โห เราบิดสุดแล้ว ขาลงก็กำเบรกช่วยหน่อยนะครับเพื่อนๆ รถไหลค่อนข้างเร็ว อ๋อนี่เป็นชุมชน อ๋อไปได้อีก
ห้ามจักรยานยนต์เข้า ห้ามจักรยานยนต์
แล้วรถก็มีเสียงแตรด้วยนะครับ มีรถตามหลังมาด้วยนะครับ ตอนนี้ เราปล่อยให้เขาแซงไปครับ รถเราไม่แรงครับ อันนี้น่าจะเป็นคนในพื้นที่นะครับ คนในพื้นที่ครับผม เรามาเป็นแบบนักท่องเที่ยวนะครับ tourist tourism ขึ้นสะพานต้องเติมคันเร่งหน่อยนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ นึกว่าแบตหมดนะครับเพื่อนๆ เราต้องเติมคันเร่งหน่อยนะครับเพื่อนๆตอนขึ้นสะพานนะครับ โอ้วิวดีครับวิวหลักล้านเลยครับช่วงนี้ โอ้โห ป่าชายเลนบางขุนเทียนอีก2 กิโลเมตร
ใช่เพราะว่าแบตเราไม่ได้เอาไป
แบตก็เหลือก้อนเดียวซะด้วยนะครับ กับการขับขี่รถไฟฟ้าครั้งแรกนะครับ โอ้โห ขี่ง่ายมากเลยครับเพื่อนๆ ไม่ต้องปั่นให้เมื่อยขา
ที่เขาต้องปั่นให้ออก
อ๋อ มีร้านค้าชาวบ้านด้วยนะครับ ส้มตำโอ้โห มีร้านส้มตำด้วย เติมคันเร่งหน่อยนะครับ ช่วงขึ้นสะพานครับ เติมให้สุดเลยครับ ไม่งั้นรถไหลลงแน่แท้ ห้ามจักรยานยนต์เข้าตรงไหนขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า พาชมเส้นทางสะพานรักบางขุนเทียนนะครับ อากาศดีมากวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ถ้าเรามาถูกทางเราก็จะเจอถนนแบบนี้นะครับ ถ้าขี่ผิดทางก็อาจจะเข้าบ้านประชาชนเขาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ คือมาถูกทางครับ แนะนำให้เช่ารถ จักรยานยนต์ไฟฟ้าก็ได้ครับคันละ200ครับ ปั่นจักรยานมารู้สึกว่าจะไกลเอาเรื่องอยู่นะครับ น่าจะประมาณ 5-6 โลได้นะ นี่ครับ แนะนำให้เช่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าโอ้โหมีนกด้วย โอ้โหน้ำไม่ลึกนะครับ น้ำเพียงขานกนี่เองครับนึกว่าจะลึกครับ อ๋อที่เราเห็นนี่น้ำไม่ลึกครับ นกยืนได้
แต่อยู่น้ำลึกเลย
ใช่แต่นกยืนได้ครับผม นี่มีจุดชมวิวด้วยจุดถ่ายรูปครับ ใช่ โอ้บรรยากาศดีมาก
ตัวต่อรูป
ใช่ ถ้าแสงออกนี่จะถ่ายรูปสวย อันนี้แสงไม่ออกครับผม อันนี้ โอ้โหครับ อากาศดีมากครับมาแล้วไม่ผิดหวังครับ บรรยากาศเหมือนบ้านนอกบ้านนอก โอ้มีนกด้วยมีนกด้วยมีนกเกาะตรงนี้ด้วย นกอะไรก็ไม่รู้นะครับนกกระยางหรือเปล่า ไปแล้วครับ โอ้ถ้าปั่นจักรยานมานี่ไกลนะครับไกลน่าจะบอกให้ นะครับแล้วก็เจอ พนักงานต้อนรับเรือครับอยู่ข้างหน้านะครับคือพนักงานต้อนรับสถานที่นี้นะครับ ถ้าใครมาก็แนะนำให้เอาอาหารเม็ดมาฝากพวกเขาด้วยนะครับ นี่ครับเขามาอยู่ไกลแล้วครับเข้าลึกมาก น้องน่าจะไม่มีอาหารเม็ดกินนะครับแนะนำให้เพื่อนๆพี่น้องเอาอาหารเม็ดมาด้วยเด้อ นี่คือครับพนักงาน ต้อนรับครับ นี่นะครับ ถ้าใครมาก็เอาอาหารเม็ดมาให้น้องๆด้วยนะครับ ถืออาหารเม็ดมาด้วย
เล่นที่โคนเลย
นี่นะครับพนักงานต้อนรับของเรานะครับถึงแล้วนะครับนี่ครับ ไม่กัดนะครับไม่รู้ว่ากัดหรือเปล่า นี่นะครับ นี่นะครับคือพนักงานต้อนรับนะครับ คือใครมีอาหารเม็ดก็เอามาฝากน้องๆด้วยได้นะครับอาหารเม็ดนะครับ อยากกินอาหารเม็ดไหมครับ นี่ครับน้องบอกเอาครับเมื่อกี้น้องยกมือเอาครับอาหารเม็ด น้องบอกรับอาหารเม็ดอยู่นะครับ นี่โอ้โหขาน้องดำมากครับ นี่คือพนักงานต้อนรับของเรานะครับ พนักงานต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โหจะแอบกลัวนักท่องเที่ยวหน่อยนึงนะครับ โอ้โห จื๋ย ใครมีอาหารเม็ดก็พกมาได้เลยนะครับ โอ้โหวิวดีมาก นี่ เดินมีปุ่มถ่ายรูปด้วยนะ
มีด้วย พี่กดถ่ายรูป
วิวบรรยากาศภายในก็จะประมาณนี้นะครับ
ตรงนี้เหรอ
นอนก่อนนะนุช อย่ากวนนะนุชนอนก่อนนะนุช เรานอนก่อนนะนุช โอ้เราพามาชมครับวิวบรรยากาศดีมากเพื่อนๆบรรยากาศดีดีครับเช้านี้ นี่คือบรรยากาศประมาณ 8:30 นนะครับ โอ้โหป่าชายเลนครับสองข้างทางก็เป็นป่าชายเลนทั้งหมดเลย นี่ครับเหมือนจะปลูกใหม่ก็มีนะครับป่าชายเลน นี่ครับก็คือจุดชมวิว นี่คือจุดชมวิวนะครับ มีป่าชายเลนครับ เยอะแยะ ข้างหน้าเราก็เป็นทะเล ทะเลกว้าง อันไกลโพ้น นี่ครับถึงจุดชมวิวเรียบร้อย ข้างหน้าเราก็เป็นทะเลนะครับ เป็นทะเล ทะเลกรุงเทพบางขุนเทียนครับ ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ เพราะว่าทะเลตรงนี้ไม่มีชายหาดนะครับ โอ้ มีเรือด้วย โอ้โห ซูมดูเรือสิเขาทำอะไร โอ้โห ทะเลบางขุนเทียน นี่เราจะพามาเดินดูป่าชายเลนกันนะครับ เดินลงบันไดก็ระวังกันหน่อยนะครับ นี่ วิวป่าชายเลนมันจะปลูกได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ ว้าว วิวสวยมาก วิวงามมากนะครับ วิวงามมาก เดินก็ระวังตกกันด้วยนะครับ มันมีรูอยู่นะครับ เดินก็ระวังตกกันด้วยเด้อ ว้าว ป่าชายเลน ทะเลกรุงเทพบางขุนเทียน สองข้างทางเราก็จะเป็นป่าชายเลนนะครับ ป่าชายเลนเขียวๆเลยยามนี้ ช่วงเช้าอากาศดีมาก อากาศเย็นสบาย แนะนำให้เช่ารถไฟฟ้ามานะครับคันละ200จักรยานปั่นมาค่อนข้างไกล นี่ครับเราก็เจอพนักงานต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ใครมีอาหารเม็ดอาหารอะไรก็ติดไม้ติดมือมาให้น้องๆด้วยนะครับ
หนูคือพนักงานต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ หนูคือพนักงานต้อนรับนักท่องเที่ยว ใครมีอาหารก็ติดไม้ติดมือมาให้หนูหน่อยนะ ใครมีอาหารก็ติดไม้ติดมือมาให้หนูหน่อยนะคะ หนูไม่รู้จะกินอะไรเลยเนี่ย หนูเข้ามาอยู่ตั้งลึกเลยเนาะ เราอยู่ตั้งลึกเลย เราไม่รู้จะกินอะไรกันเลยเช้านี้ เช้านี้ไม่ลงไม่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 
เดี๋ยวไปเอา
ไม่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 หนูชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไร
<laughs> นี่ก็คือบรรยากาศป่าชายเลนสองข้างทางครับ บรรยากาศเย็นดีมาก ไม่ร้อนไม่อบอ้าวเลยนะครับ เดือนพฤศจิกายน สวย สองข้างทางสวยมาก วิวเขียวขจี มีแมวด้วย เจอน้องแมวด้วยนะครับเมื่อกี้
แต่คอนเทนต์ได้ แต่คอนเทนต์ได้
เติมคันเร่งให้สุดปึ๊บ ขาลงต้องกำเบรก ว่าซั่นลงเร็วแฮง ในทางค่อนข้างซับซ้อนนะ ว่าคนต้องลงตรงไปแท้นะ เนี่ยต้องบิดจนสุดเลยเด้เนี่ยเมื่อกี้ ขาลงก็ต้องกำเบรกซอย
ถ้าลงไปเกินก็สุดเลย
ถูก มีน้ำปั่น